เมื่อเราปลดปล่อยหรือต้อนรับความรู้สึกที่เก็บกดไว้ ซึ่งผุดขึ้นมาจากความทรงจำ ไม่ว่าความทรงจำนั้นจะย้อนกลับไปไกลแค่ไหน ความคิดเป็นร้อยเป็นพันที่พ่วงติดมาด้วย ก็จะถูกปลดปล่อย ไปพร้อมกับความรู้สึก ไม่มีอะไรจะดีกว่าการทำเช่นนี้ ความเบา ความสุข และอาการมึนเมาความสุขที่คุณรู้สึกเมื่อปลดปล่อยความรู้สึกที่พ่วงติดมากับความทรงจำอันเจ็บปวดนั้นไม่สามารถบรรยายได้เลย ไม่ต้องพูดถึงว่าชีวิตคุณจะเปลี่ยนไป กลายเป็นความสมบูรณ์ขนาดไหน คุณจะรู้ได้อย่างชัดเจนว่าความรู้สึกที่เก็บกด ไว้ เหล่านั้นส่งผลต่อสุขภาพ เมื่อคุณปลดปล่อยมันออกไป และเมื่อคุณเห็นสภาพแวดล้อมในชีวิตเริ่มเปลี่ยนไปในทางที่ดีขึ้น อย่างที่มันย่อมจะเป็น คุณจะรู้ได้ด้วยประสบการณ์ว่าที่ผ่านมา ความรู้สึกพวกนั้นได้ฉุดรั้งชีวิตคุณเอาไว้ด้วยเช่นกัน ครั้งหนึ่งฉันใช้วิธีนี้กับประสบการณ์วัยเด็กอันเจ็บปวดซึ่งฝังใจมาตลอดชีวิต ตอนนี้ฉันจำประสบการณ์นั้นไม่ได้แล้ว จำได้เพียงแค่ว่าฉันปลดปล่อยมันออกไป เมื่อฉันปลดปล่อยความรู้สึกเจ็บปวดที่ความทรงจำนั้นปลุกขึ้นมา มันก็นำพาเอาความคิดที่เกี่ยวข้องกับความทรงจำนั้นออกไปด้วย และตัวความทรงจำนั้นก็หายไปด้วยเช่นกัน ความทรงจำอันเจ็บปวดคือภาระหนักอึ้งที่เราต้องแบกไว้ มันเข้ามาแทรกแซงไม่ให้ชีวิตของเราเป็นอย่างที่ควรเป็น และมันไม่ใช่ตัวตนที่แท้จริงของเรา คุณปลดปล่อยตัวเอง จากความทรงจำอันเจ็บปวดได้ ให้สังเกตความรู้สึกที่อยู่หลังความคิดทุกๆอย่าง แล้วมันจะสลายหายไป นี่คือกลไกการชำระตัวเอง จงใช้ทางลัดเพื่อสลายความรู้สึก สลายความคิดเชิงลบนับร้อย โดยการต้อนรับความรู้สึกพวกนั้น ครูของฉัน เราจะมีกำลังใจมากเมื่อได้รู้ว่าการปลดปล่อยความรู้สึกเชิงลบหนึ่งอย่างจะนำพาความคิดเชิงลบนับร้อยนับพันออกไปด้วย เมื่อคุณสลายความรู้สึกเชิงลบออกไปนั้น นั่นคือคุณได้ปล่อยความคิดข้องใจ ความคิดไร้ค่า ความคิดที่ต้องขอความเห็นจากคนอื่น ความคิดที่ไม่มั่นคง ขาดความมั่นใจ และความคิดเชิงลบอื่นๆอีกมากมาย ที่ฉุดรั้งชีวิตคุณไว้ ไม่ให้พบเจอกับความวิเศษ อัศจรรย์ และความสุขต่อเนื่อง เมื่อความรู้สึกเชิงลบค่อยๆถูกปลดปล่อย ชีวิตของคุณจะรุ่งโรจน์ขึ้นทันที สุดยอดหลักปฏิบัติ ฉันอยากแบ่งปันหลักปฏิบัติล้ำค่าที่ครูของฉันสอนให้กับพวกคุณด้วย หลักการนี้เปลี่ยนชีวิตของฉันสิ้นเชิง และฉันก็ยังคงใช้หลักการนี้อยู่ทุกวัน มันเป็นการผสานรวมอันทรงพลังของหลักการสำคัญและจำเป็นที่สุด2หลักการในหนังสือเล่มนี้ นั่นก็คือการต้อนรับและการคงอยู่ในภาวะการรับรู้ ครูของฉันบอกว่าระหว่างที่เราคงอยู่ในภาวะการรับรู้ ร่างกายจะอยู่ในกลไกของการชำระล้าง โดยอัตโนมัติ ซึ่งหมายความว่าระหว่างที่เราคงอยู่ในภาวะการรับรู้ หรือกำลังพักอยู่ในภาวะการรับรู้ พลังงานที่ถูกกักไว้จากอารมณ์เชิงลบจะคลายออกโดยอัตโนมัติ และถูกปลดปล่อยจากร่างกายของเราด้วย ตัวมันเอง บางครั้งคุณจะรู้สึกถึงพลังงานที่คลายออกมาในบริเวณหน้าอก ขั้นตอนที่1 ต้อนรับทุกอย่างที่เป็นเชิงลบ เปิดใจและต้อนรับทุกอย่างที่เป็นปฏิกิริยาเชิงลบ ความรู้สึกเชิงลบ อารมณ์เชิงลบ ความคิดและปัญหาเชิงลบ ในทันทีที่สิ่งเหล่านี้ปรากฏขึ้นมา ขั้นตอนที่2 คงอยู่ในภาวะการรับรู้ คงอยู่ในภาวะการรับรู้ด้วยการเปิดความสนใจให้กว้างเอาไว้ เหมือนกับเลนส์กล้องไม่ได้ไปโฟกัสแต่รายละเอียด เพราะการรับรู้โดยธรรมชาตินั้นเป็นการต้อนรับอยู่แล้ว หลังจากใช้สุดยอดหลักปฏิบัติไปได้สักพัก คุณจะพบว่าขั้นตอนทั้งสองมารวมกันกลายเป็นหนึ่งเดียว ทันทีที่คุณต้อนรับ คุณจะพบว่าการรับรู้ปรากฏขึ้นโดยฉับพลัน ตั้งแต่ทำวิธีนี้ฉันสังเกตได้ว่าอารมณ์และปฏิกิริยาเชิงลบเริ่มอ่อนแรงลง และเหือดหายไปอย่างรวดเร็ว ฉันไปถึงจุดที่ตัวเองชอบให้อารมณ์และปฏิกิริยาเชิงลบผุดขึ้นมาด้วยซ้ำ เพราะมันไม่เพียงแต่ย้ำเตือนให้ฉันต้อนรับมัน และคงอยู่ในภาวะการรับรู้เอาไว้ แต่มันยังทำให้ฉันรู้สึกดีมาก เมื่อมันสลายตัวไป ฉันใช้วิธีเดียวกันเมื่อสถานการณ์เชิงลบ สภาพแวดล้อมเชิงลบ หรือว่ามีปัญหาต่างๆเกิดขึ้นมา ฉันเปิดความสนใจของตัวเอง เปิดหัวใจและต้อนรับความรู้สึกเชิงลบที่มีต่อสถานการณ์นั้น จากนั้นฉันคงอยู่ในภาวะการรับรู้ให้ดีที่สุดเท่าที่ฉันจะทำได้ วงเล็บเปิด วิธีดีงามอย่างหนึ่งที่ฉันพบว่าทำให้เราคงอยู่ในภาวะการรับรู้ได้ ก็คือให้รักการรับรู้ เพียงแค่รักการรับรู้ คุณก็จะพุ่งความสนใจทั้งหมดไปที่มัน วงเล็บปิด ฉันพบว่าสถานการณ์เชิงลบจะเปลี่ยนไปอย่างรวดเร็ว หลังจากที่ฉันใช้วิธีนี้ มันจะต้องเปลี่ยนอย่างแน่นอน เพราะสิ่งที่เราขับไล่ออกไป ก็คือสิ่งที่ยึดโยงสถานการณ์เชิงลบไว้กับตัวเรา ในภาวะการรับรู้ความทุกข์โศกทุกอย่างหยุดลง แจน เฟอร์ซิเยอร์จากหนังสือ When Fear Fall Away เมื่อไม่กี่ปีที่ผ่านมา ฉันได้ผ่านเหตุการณ์หนึ่ง ที่คนส่วนใหญ่มองว่าเป็นเหตุการณ์ที่น่าหวาดกลัวและตึงเครียดมาก อย่างไรก็ตาม ด้วยการต้อนรับและคงอยู่ในภาวะการรับรู้ เหตุการณ์นั้นไม่ได้ส่งผลต่อฉันอย่างที่มันคงจะเป็นหากฉันยังไม่รู้จักวิธีเหล่านี้ ไฟป่าจนจะทำลายชุมชนที่ฉันอยู่ ฉันอพยพออกจากบ้าน แต่ก็ยังรู้สึกสงบนิ่ง ไม่แตกตื่น ห่วงว่าบ้านจะปลอดภัยไหม ฉันรู้สึกสงบนิ่ง เพราะไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น ฉันก็รับได้ ฉันอพยพออกมาแล้ว และถ้าหากฉันสูญเสียบ้านไป ฉันก็รู้แน่แก่ใจว่า เป็นแบบนั้นก็คงดีที่สุดเท่าที่จะดีได้แล้ว และรู้ว่าชีวิตคงต้องการหันเหฉันไปในทางอื่น ไฟไหม้โดยควบคุมไม่ได้อยู่หลายสัปดาห์ ทำลายทุกอย่างตามแนวไฟ สุดท้ายมันก็เข้ามาเจาะใกล้บ้าน และเผาผลาญบ้านที่อยู่บนถนนเดียวกับที่ฉันอยู่ แต่ฉันไม่รู้สึกกลัวเลย และไม่มีห่วงต่อสิ่ง ที่จะเกิดขึ้น ฉันรู้ว่าฉันจะยังมีความสุข ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น แม้ไม่ได้ต่อต้านผลลัพธ์ที่จะตามมา แต่บ้านของฉันก็ยังคงอยู่รอดปลอดภัย ฉันต้อนรับสถานการณ์ที่เกิดขึ้น และไม่สงสัยเลยว่าความสงบเยือกเย็นที่ฉันรู้สึกต่อเหตุการณ์ไฟไหม้ครั้งนี้ เกิดขึ้นเพราะฉันได้ฝึกฝนตัวเองมาแล้วนั่นเอง ฉันได้ตระหนักแล้วว่าความทุกข์ตรมมากมายล้วนเกิดขึ้นจากการต่อต้าน ความจริงที่เกิดขึ้นตรงหน้า หรือที่เกิดขึ้นในอดีต หรือในอนาคต ฉันคิดว่าตัวฉันเองไม่รู้หรอกว่าเมื่อก่อนฉันเจ็บปวดขนาดไหน เหมือนฉันใช้ค้อนทุบหน้าแข้งตัวเองมา 50 ปี แล้วค้อนนั้นก็หลุดมือไป แจน เฟอร์ซิเยอร์ จากหนังสือ Opening the Door การเป็นอิสระจากความอารมณ์เชิงลบ คุ้มค่ากับทุกนาทีที่คุณทุ่มเทฝึกฝน ฉันรู้สึกอารมณ์ดีเกือบตลอดเวลาตั้งแต่ฉันได้ค้นพบ The Secret เมื่อปี 2004 แต่ทุกวันนี้เกือบตลอดเวลาฉันมีความสุข อิ่มเอม เพราะความรู้และหลักปฏิบัติที่กำลังแบ่งปันกับคุณในหนังสือเล่มนี้ ลองคิดจินตนาการถึงการมีชีวิตวันหนึ่งโดยไม่มีอารมณ์เชิงลบมากระทบคุณเลยสิคะ ไม่ต้องพูดถึงการมีชีวิตแบบนั้นเป็นเดือนหรือเป็นปี ถ้าหากคุณไม่มีอารมณ์เชิงลบ คุณก็จะไม่มีความคิดเชิงลบที่จะมาขัดขวางสิ่งที่คุณต้องการ และคุณจะกลายเป็นแม่เหล็กดึงดูดทุกสิ่งที่คุณต้องการ เมื่อคุณได้สัมผัสกับสิ่งนี้ด้วยตัวเอง เมื่อนั้นคุณจะรับรู้ถึงความสุขสันต์เบิกบานของการมีชีวิตอย่างแท้จริง